เฮ้ยช่วยกูดิไอ้เหี้ยกูดึงไม่ออก
เอา
อืม
เอาสายไฟมาเอาสายไฟมาเอาสายไฟมา
ปล่อยกู
รอแป๊บเดียวไปผมเป็นช่างไฟไป ดู
เอาสาย
สีน้ำเงินคือขั้วลบเว้ยสีแดงคือขั้วบวก เนี่ย
เงียบปากไปเลยเด็กน้อย
กูบัวคู่ลบหนุ่มสาวได้มาทบกันในคืนเขาลาน
เฮ้ยมึงถอดเล่นทำเหี้ยอะไรเนี่ยใครถอดวะ พี่ตูนขอโทษพี่ กูถามพี่ตูนไอ้เหี้ย
ไม่นึกว่าสายมันยืดได้ไง
เอ้ยลุงจำผมไหมเนี่ย
แล้วนี่ไงช่วยมันนี่เนี่ยช่วยมันให้ดีขึ้น
พลังสามัคคีเหรอ
ลุงลุง
เออ
ครับนี่จำมา สายหลุดครับเด่นไอ้เหี้ยสายหลุด
สามัคคีเว้ยสามัคคีสามัคคีป้ายสามัคคีอู้
เอามันเปิดได้แค่นี้เหรอ เอาเปิดแค่นี้ก็เอาไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงก็ดูดิสายฟ้ามันหลุด มึงเปิดเท่าไหนเนี่ย
เอาเหรอ
เออ
จำเอง
จ
มาลุงเหยียบดีกว่าลุงเหยียบให้หน่อย ใช้แรงงานลุง
เอา
ำลุง
อ่ะ
<laughs> โอ้โห
เป็นตัวเหี้ยเนี่ย
เลย
ครับครับ
ไปไปไปใครก็ได้เข้าไปหน่อย ไอแอมเนี่ย
ไม่แต่มันเป็นโวตแล้ว
อ่ะ ตู้แอมไอ้เหี้ย
โบราณ
เออตู้แอมนี่
เฮ้ยอย่าดันอย่าดันพี่ออฟไอออฟไอออฟอย่าดัน
นี่คือออฟวะ
เชฟออฟอ่ะเคยเห็นว่าหัวโล้นๆแต่งตัวเหมือนกัน
กูรู้จักแต่เชฟป้อม
มันมีเชฟออฟอ่ะเฮลคุกกิ้ง เอาตู้ไฟมาตรงนี้จะกระโดด เฮ้ยไอคนดันดันดีดี
ทุ่ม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 
เอาเว้ยเสียบเสียบก็ไม่ได้หรอกเนี่ย
อ่ะ
นะ
โอเคอุ้ยไอ้จ้าขับรถเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเชื่อแล้วมึงซื้อใบขับขี่มาเนี่ย
เฮ้ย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 
มันติดก้อนนี้นะ ก้อนอะไรไม่รู้ถ่านมั้ง เสียบ
นิด
โอ้ยไอ้เหี้ยเสียบก็ไม่แม่น
มา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยขับรถอะไรเนี่ยเฮ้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 ย
ยายกูเป็นพี่แว่นเตะตะกร้อนะ
ไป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  เอาใหม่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  ถอยหลังถอยหลัง
จะเลี้ยวจะเลี้ยวทำไม
เลี้ยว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 
ตรงตรงตรงโอ้ยไม่ทำตรงให้มันตรงอ่ะ
ไปดิไปดิ เอ้า คนทำอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยทำให้มันตรงดิเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปหมุนพวงมาลัยแล้ว
ที่จ่าแม่ง
ไป
พี่พายุ
เดินหน้าเสียบเสียบ
อีเวนอะ
ชึก
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ดึงขึ้นดึงขึ้น
ขึ้นเอาขึ้น
เอาขึ้นดิ
ไง
ไอ้เหี้ยวุ่นวายยังวะ
พายุ
ทำไมต้องแย่งอ่ะ
เออ ปี
เอาขึ้นไม่ได้เอาลงเอาขึ้น
โอ้ยแล้วมาก่อนอะไรกันนี่
อ่ะ
ปอน
โอ้ไอ้เหี้ยต้องให้กูทำตลอด
โอ้โหดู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 
อย่าให้กูอดบ่ได้เด้อ
ได้ได้ได้
ไปพี่ตูนเปิดได้ไหมไปเอากล่องมา ไปพี่